สวัสดีงามๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ กราบสวัสดี งามๆค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะซอเขียวขอ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซอเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะคลิปนี้ซอเขียวก็จะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตรหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด นะคะ ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิงให้พี่น้องได้กดเข้ามาติดตามหลายๆให้ได้มียอดวิวขึ้นมาสูงๆเด้อพี่น้องค่ะ ถูกใจก็กดไลค์นะคะ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะคะหนึ่งกำลังใจของพี่น้อง เอฟ ซี ส่งฟื้นฟูจิตใจซอเขียวให้ดีขึ้น มายืนหยัดอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี เท่าทุกวันนี้อย่างสง่าผ่าเผย เต็มไปด้วยพลังและจิตใจนะคะ พลังบุญค่ะ มันส่งเสริมให้ซอเขียวได้มีพลังได้มายืนเว้ามายืนคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี แบบ มีสง่าผ่าเผยแบบมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะคะ ค่ะขอบบุญขอบคุณคุณครูบาอาจารย์ทุกสำนักที่ให้ตัวเลขมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยไทยหวยลาวหวยฮานอย จัดไปทุกสเต็ปทุกเม็ดไม่ให้ขาดไม่ให้พลาดแม้แต่นิดเดียวนะคะซอเขียวจะพัฒนาช่องให้ดีที่สุด พัฒนาตัวเองให้ก้าวไกลไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตนะคะซอเขียวจะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังท้อถอย และเดินทางที่หลงผิดให้กลับมาพลิกผันตัวเองกลับมาเป็นชีวิตใหม่ที่สง่าผ่าเผยนะคะตะกี้ซอเขียวกับเก็บขยะคือกันซื้อของเก่าค่ะ เปิดร้านซ่อมก็เจ๊งแล้วเจ๊งอีกล้มละลายแบบไม่เป็นท่านะคะ ทุกวันนี้กลับมายืนตัวด้วยตัวเองนะคะ ฟื้นฟูด้วยตัวเองสร้างตัวเองด้วยลำแข้งนะคะ และก็มีกำลังใจพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆ ที่คอยผลักดัน เป็นกำลังแรงใจให้ซอเขียวด้วยดีเสมอมา คนติดตามซอเขียวเริ่มต้นจากที่ไม่มีใครเลย เพิ่นก็ยังติดตามซอเขียวด้วยดีเสมอมาเท่าทุกวันนี้ กราบขอบพระคุณงามๆค่ะ พี่น้องค่ะซอเขียวขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆ ที่ให้กำลังแรงใจเนาะค่ะ แต่จะขาดเป็นไปไม่ได้นะคะ คือเจ้าของตัวเลขแนวทางคุณครูบาอาจารย์ค่ะ ที่เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางเฮามาเว้ามากล่าวกันนะคะ สุดยอดของโคตรเซียนจริงๆค่ะ ไม่เคยผิดหวังเข้าทุกล็อกเข้าทุกงวดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี คะถึงจะพลาดก็พลาดแค่จับคู่นะคะ แต่วิ่งรูดไม่มีพลาดจับชุดเต็มนะคะ แต่วิ่งรูด จะไม่พลาดจับชุดเต็มนะคะ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ไว้พิจารณาทุกตัวเลขแนวทางเลยนะคะ ทุกคลิปมีความหมายนะคะ การเว้าการจาออกไปนี้มีประโยชน์มีสาระนะคะบ่ได้เว้าเทะทะมาเลเคค่ะ คือคนขี่เหล่าเมายาได้พี่น้องซอเขียวเต็มใจเว้าให้พี่น้องฟัง เต็มใจเว้า เต็มใจเป็นสะพานบุญ เป็นสื่อกลางเป็นส่วนหนึ่งให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี มีส่วนใดอยากปรึกษามีส่วนใดอยากเว้านำ คุยได้ทุกเรื่องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะซ้อเขียวอยาก ซอยพี่น้องทุกคนให้หลุดพ้นจากชีวิตบ่วงกรรมบ่วงมารอันที่บ่ประสมสง ที่จะให้เกิดเนาะค่ะสำหรับวิธีการหยาดน้ำหยาดในมีพี่น้อง เอฟ ซี โทรมาถามหลายขอคำแนะนำขอคำปรึกษาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะซ้อเขียวจะบอกให้ฟังเด้อค่ะ ให้หยาดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะวันละสิบถังค่ะสิบถังนี่เฮ็ดอยู่เจ็ดมื้อเด้พี่น้องสิบวันนะคะสิบวันคือเจ็ดวันนะคะเจ็ดวันนี้วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะหยาดลงไปเลย ใส่เข้ามาสัพเพสัตตานี่แหละแล้วก็ไปใส่คาถา อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะคือในทางเดียวเฮาหยาดน้ำพร้อมแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรพร้อมสรุปจบสุดท้ายเราต้องขอพรให้กับตัวเอง ให้มีความสำเร็จด้วยนะคะอย่าลืมเอ่ยว่าซื้อเจ้าของนี่เป็นคนหยาดน้ำเป็นคนทำบุญทำทานในจุดนี้นะคะ พ่อสารวัตรแนะนำมาแบบนี้นะคะซอเขียวเห็นแล้วมันดีขึ้นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี คะพ่อสารวัตรบอกว่าหมู่เราองค์เทพเทวาทุกสิ่งอย่างที่สถิตอยู่ในโตเฮาหรือรอมกายเฮาที่เฮามองบ่เห็นนี่พี่น้องคะเพิ่นขาดน้ำ ขาดความสมดุลในโตเพิ่นหรือในชีวิตของท่าน มันก็มาส่งผลให้กับเฮาโดยที่เฮาบ่รู้โตไม่รู้อะไรเลยนะคะลองเบิ่งเด้อพี่น้องคะชีวิตใครที่ดุ้มๆดอนๆน่ะ บ่ขึ้นบ่เกินหรือว่าเฮ็ดหยังกะกะลุกขาลักผู้นั้นก็สร้างปัญหาผู้นี้ก็สร้างปัญหาลองเบิ่งค่ะซ้อเขียวเฮ็ดไปแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้นนะคะพลิกจากหลังมือเป็นหลังมือค่ะ อันนี้นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะตั้งจิตภาวนาอธิษฐานจิตให้สว่างสดใสตั้งใจภาวนาให้ดีค่ะแล้วคุณจะบอกว่าคุณโชคดีที่ได้มาเจอซ้อเขียว ในวันนี้นะคะ ค่ะสาธุเด้อเงินคำแก้วให้ไหลมาสู่กระเป๋าของพี่น้อง เอฟ ซี ให้มันแน่นมันอังดังหัวใจของซ้อเขียวที่มีให้กับพี่น้องสุขูสุคน เต็มไปด้วยความผูกพันที่แน่นแฟนฮักพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ดังใจหมาย ฮักจริงๆบริสุทธิ์ใจดังตั้งใจจงสำเร็จทุกสิ่งอย่างความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดนั้นให้ได้แก่สู่คนเนาะซ้อเขียวว่ามีหยังฝากหยังตอนนอกจากตัวเลขแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี กับคำก่อนมวลมวลไปตามตัวเลขแนวทางของพ่อสารวัตร ในงวดวันที่สิบสองกุมภาพันธ์หวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เว้าไปจังได๋ก็ยังบ่ทันได้เบิดเวลาอยู่พี่น้องซ้อเขียวอยากจบจนร่วมรัดตัดตอนแล้วพี่น้องค่ะค่ะ อ่า มันหัวก็ได้หกนาที <laughs> ค่ะ ต้องเข้าใจค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะซ้อเขียวก็เว้าไปตามภาษาความรู้ที่มีอยู่เนาะคนที่รู้คนที่รู้กว่าซ้อเขียวก็มีเยอะแยะค่ะ แต่เข้ามาแบ่งปันประสบการณ์ให้คุณไหมไม่ค่ะ ซ้อเขียวแบ่งปันเด้ นะคะ เป็นให้ได้ทุกเรื่องราว เป็นได้ทั้งคำปรึกษา เป็นได้ทั้งให้แนวทางนะคะ เป็นให้ได้ทั้งคำปรึกษา เป็นให้ได้ทั้งแนวทาง ฮักกันแพงกันค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาให้มันแน่นมันอังดังหัวใจของซ้อเขียวที่มีกับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ด้วยความรักและบริสุทธิ์ใจทุ่มเทให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน จงสำเร็จมุ่งมั่นความปรารถนาทุกประการนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเข้าสู่บ้านสู่เฮือนรับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะ สิ่งดีๆให้ไหลมาโฮมสิ่งบ่ดีให้ไหลออกไป นับแต่นี้ต่อไปหลังตรุษจีนขอให้มีแต่ความโชคดีสุขูสุคน สำเร็จได้จับเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นไปตามสเต็ปขอให้โชคดีสรุปจบอยู่ที่เงินล้านค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าพี่น้องของซ้อเขียวสุขูสุคนเนาะค่ะ คุณครูบาอาจารย์ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอายุมั่นขวัญยืนอย่าเจ็บอย่าจนกำเงินแสนเงินล้านใส่กระเป๋าให้แน่นอังๆค่ะ ให้สำเร็จทุกสิ่งอย่างขอให้ไม่ได้มีขอให้ซ้อเขียวได้มีโอกาสได้ไปพบปะไปเจอกับอาจารย์สุขูสุคนเนาะค่ะบ่ว่าอยู่ไสก็คือคุณครูบาอาจารย์นับถือไว้ในจิตในใจไม่เคยเห็นหน้าก็คืออาจารย์นะคะ คุณครูบาอาจารย์เฮาอยู่ในโลก ฟ้านี้ มีทั้งมองเห็นและมองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะค่ะฮักกันแพงกัน ตั้งแต่นี้ จนตายจากกันเนาะพี่น้องค่ะค่ะ ขอบคุณตัวเลขแนวทางสำหรับพ่อสารวัตรนะคะ สำหรับหวยลาววันนี้นะคะ เบิ่งเวลาอีกก่อนค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> ค่ะได้เวลาอันสมมาพระควรแล้วก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์กันได้เลยจ้า ค่ะสรุปตัวเลขหวยลาวพ่อสารวัตรงวดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นะคะ วิ่ง หก และ เจ็ด นะคะ ชุดเต็มเลยนะคะพ่อสารวัตรให้มานะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า สามห สี่หกห้าหกสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดนะคะ กลับให้แล้วนะคะ ถ้าบ่กลับก็คือซื้อบ่กลับเอาคักเอาเนี่ยปวดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ได้จังแม่นซื้อซะเนาะค่ะ สรุปสุดท้ายพ่อก็เลยว่ากลับให้เพิ่นพร้อมเลยว่าซั่นค่ะ เลขอยู่นี่มีหกคู่นะคะหกคู่กลับให้หมดเลยเป็นสิบสองคู่นะคะค่ะพ่อสารวัตรจัดชุดใหญ่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อความไม่พลาดนะคะพ่อเน้นมาได้พลาดวันนั้นเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอาแบบชุดเต็มให้ไปเลยนะคะหวยพ่อสารวัตรนะคะ เดี๋ยว ดี เอ็น เอ ซ้อเขียวจะแปะข้างให้เด้อค่ะเดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นให้ด้านข้างค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะสำหรับ ดี เอ็น เอ เดิมนะคะพ่อเขาแตกหาหนึ่งค่ะ วิ่งหนึ่งค่ะเนาะเวลาเน้นผัดไปเน้นใส่ศูนย์ว่าสั่นบัดอันเน้นวิ่งศูนย์ว่าสั่นแต่ว่าบัดเน้นตัวเลขผัดไปวิ่ง ไปเน้นใส่หนึ่งว่าสั่นหลักหนึ่งพะนะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะโอ้กระจักละเนาะคนเฮามันนี่แหละความไม่แน่นอนมันก็คือไม่แน่นอนเนาะไม่มั่นใจก็ไปเน้นมันทั้งสองอย่างหลวดแม่นบ่พี่น้องอ่าเอาเฮาอย่าไปถืออย่าซ่ากันเพิ่นให้ว่าจังไดก็ว่าไปตามครูบาอาจารย์เพิ่นบอกมาเนาะค่ะสรุปหวยลาวพ่อสารวัตรอีกรอบหนึ่งนะคะงวดวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกเจ็ด ค่ะ วิ่ง หก วิ่ง เจ็ด นะคะ กลับให้แล้วนะคะ จัดชุดเต็มให้เลยนะคะ หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า นะคะ ตัวกลับก็ สามหก สี่หก ห้าหก สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด ค่ะ แคปหน้าจอค่ะค่ะเว้าโดนปานนี้แคปหน้าจอท่านแล้วไปค่ะ ท่านแล้วสอเขียวจำลาพระจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ ขอให้สุขมันกันสุขุสุขคน สวัสดีค่ะ